สวัสดีผมวอมัชชานะมูจะมา cast เกม Stick War Legend ใน part ที่ แปด แล้ว ว่าวันนี้ <coughs> ผมจะมารีวิว skin กันนะครับ เราจะมารีวิว skin พืชนั่นเอง เราจะมาเล่น combo พืชเลย อันนี้ Miner ก็ สร้างราคาลดลงแล้วก็ เพิ่มความเร็วในการสร้าง คือแบบเป็นพวกสร้างไวแล้วก็ลดราคาได้ง่ายสายพืช แล้วก็วิ่งไวแค่นั้นแหละครับ แค่นั้นแหละครับ อืม ใช่ใช่ มาเราจะมาเล่นโหมดแข่งขันนะครับ เพราะว่าโหมดปกติเล่นจบไปแล้ว ถ้าให้เลือกเนี่ย ยากปกติยากยากมากเนี่ยคุณจะเลือกโหมดไหนครับ โหมดไหน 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 ใช่ผมเลือกโหมดปกติ มันอาจจะยากก็ได้นะแต่จริงๆ มันไม่ใช่พวกบอทพวกนั้นนะมันเป็นบอทแบบใหม่ โอ้สวัสดีคุณยาย Speed Deathmatch กับผมไหม มาอัพ Giant เฮ้ย อัพไททันดิโอ้ชอบเรียกสลับตลอด อัพให้ตันไปเลย ไม่ต้องอัพ Miner เพราะว่ามันให้ตังค์มาเยอะอยู่แล้ว อืม ซื้อมา Wizard เริ่มตอนสองตัว ไททันหนึ่งตัว เป็นไงล่ะครับพี่น้อง โอ้ ราคาถูกแบบนี้ก็ซื้อได้เยอะ ใช่แล้ว เราก็จะเป็นสายแบบได้เปรียบมาก Speed Deathmatch เนี่ย ใช้สายนี้เนี่ยก็จะแบบ ได้เปรียบเพราะว่าเราซื้อทหารได้เยอะกว่าเขา เพราะว่าทหารเราราคาถูก แล้วก็ที่ผมเลือกเอื้อเป็นความสามารถของ Wizard เนี่ยทำให้ summon พวกกีกีออกมาได้ทีละสองตัว มันจะได้มาเติมกำลังทัพได้เรื่อยๆ ถ้าเกิดการบวกกันจริง เอ้ย สั่งโจมตีสิครับ แต่ต้องไปอยู่ด้านข้างๆมันจะได้ตี ต้องรีบฆ่า Giant มันก่อนนะ เพราะว่าเฮ้ยไททันดิปะโถ ฆ่าไททันมันก่อน เพราะว่าไททันมันเนี่ยจะทำให้กองกำลังเราเสียเปรียบต้องจัดการ กระทืบเท้า critical สองร้อยห้าสิบแตกไปหนึ่ง ก็น่าจะมีคนสงสัยว่าทำไมเสียงผมมันไม่เหมือนสักครั้งสักอันเนี่ย อืม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันเป็นอย่างนั้น ก็ไม่รู้สิ ก็พูดปกติแล้วมันเสียงแปลกๆ เออ ก็แล้วแต่ ไม่รู้ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเสียงบางทีมันแปลกๆนะ ก็ไม่รู้คำตอบอ่ะ มัน หรือว่าตื่นเช้าแล้วมา cast มันก็เสียง เสียงมันไม่ดีอ่ะ ไม่รู้ ไม่รู้ ผมไม่รู้ คือตีบ้านรัวๆ โอเคนะ ก็เป็นการอ่านรู้กันว่าเสียงผมมันเปลี่ยนไปก็ไม่รู้อ่ะ ถ้าดัดผมก็จะดัดน่ะ แต่ว่าถ้าผมไม่ดัดผมก็ไม่ดัด เออ แต่ว่าก็พูดปกติอ่ะ หรือว่าเป็นเพราะว่าแอปอ่านนะ เสียงผมไม่ เสียงผมมันก็ไม่เหมือนอ่ะ ไม่รู้ ไม่รู้ โอเค โอเค ผมไม่รู้อะ โอเค หนึ่งนาทีสิบสองวิ เอ้ยอะ ต่อไป โหมด deathmatch ทั้งสองทีมเริ่มต้นได้เงินจำนวนมาก แบบนี้ก็อัพ แต่พวกนี่เหมือนเดิม อัพแบบเดิมเลย เพื่ออัพหมวก อัพดาบ เยี่ยมเลย ไป นี่เพราะเราอ่ะกำลังพลผลิตเร็ว เร็วมากเลยนะเนี่ย ขอสอง ขอหนึ่ง จากนั้นก็หนึ่ง สอง สาม ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปเลย โอเค เราเตรียมกำลังพลพร้อมแล้ว เราปล่อยบุกไปเลย เพราะว่ามินเนี่ยนเราตีฟรีอยู่แล้ว ตีฟรีอยู่แล้ว ไปเลย ต้องบังคับเป็นวิสามันจะได้วิ่งตามกันไวๆ เร็วๆๆๆๆช้าจริงๆเลยนะ พวกนายเนี่ย ใช่แล้ว ถ้าเราควบคุมได้ผู้เล่นมันจะวิ่งเร็วกว่าปกติ แค่นั้นแหละ ถึงเวลาเข้าไปต่อยหลังด้วยหอกแปดร้อย หอกนี้มีแปดร้อย ตูม โอ้ เดด เฮ้อ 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 เอาอีกตัวดีกว่า หอกนี้มีแปดร้อย เอื้อ นี่คือคราฟมาได้อะไรวะเนี่ย ตายทันทีแบบไม่ต้องรอ เร็วๆๆใจแอนมาเร็ว รีบวิ่งครับ รีบวิ่ง เดี๋ยวเพื่อนเขาก็จะจบกันหมดแล้ว โอ้ เดี๋ยวนะ ตุนตังไว้ดีกว่า ตุนตังไว้ ไม่ ขอปิด นี่สวย สวย ว้าว นี่มันคอมโบของสายรีบนี่นะ รัวๆเลยหนึ่งนาที โอ้ เยี่ยมเลย รัว ว้าว รัว ถ้ารัวเนี่ย ก็ต้องอัพ Miner เพื่อความรวย แล้วก็อัพ Spearton ให้เต็ม แล้วก็ ชิม อะไรเนี่ย ไม่ ไม่ อะไร อะไรเนี่ย มุก มุก มุกอะไรวะเนี่ย พอเราได้ Miner แล้ว เราก็ทำการขุดทอง หลังจากนั้นก็ตั้งกระทะ เฮ้ย จะเล่นให้มันจบเลยใช่ไหม อืม อะไรเนี่ย อย่างแรกเราก็ต้องเริ่มขุดทอง ซึ่งเราขี้เกียจมาก อีนายเร็วๆหน่อยสิ เกียจรอ ไม่ไหวแล้ว ร่างกายมันต้องการปะทะ ต้องรีบพังกำแพงทิ้งอ่ะ มันน่ารังเกียจมากเลย โอ้ย เซ็งเหลือเกิน เมื่อไหร่จะซื้อวิสาดได้ เออ ช่างเป็นอะไรที่เบื่อเหลือเกิน ฝั่งนั้นเขาเพิ่งเริ่มมันเองอ่ะ เราแบบรีบมาก อยากได้วิสาดนี่ ถ้าเราได้วิสาดเดี๋ยวเราจะเป็นกำลังคนที่แข็งแกร่งที่สุด ตอนต้นเกมนะ เลทเกมนี่อาจจะสู้ไม่ได้ เล่น Wizard Spearton ดีกว่า ถ้าจะได้เปรียบ ไปเลยไปเลย Wizard เอาไปไปไว้ข้างหน้า เอาไปกันบ้าน มันยังไม่มาหรอก จริงๆมันก็เริ่มแค่สองตัวเอง เมื่อเราได้ Wizard แล้ว เราก็ทำการซื้อ Miner เพิ่มเพื่อเงิน ใช่แล้ว หลังจากนั้นเราก็มาดูว่าเขาทำอะไรกันอยู่นี่ โอ้ เขากำลัง อ้าว ง้างธนูแบบนี้ อยากมีเรื่องเหรอครับพี่น้อง ไม่หรอกนะ เออ เนี่ย เนี่ยคือดัดเสียงเนี่ย ใช่เนี่ย นี่คือดัดเสียงอ่ะ เออ ใช่ใช่ใช่ เออ ทำไมเสียงเรามันแปลกๆวะ อะไรวะเนี่ย อะไรครับเนี่ย เฮ้ย มันมาแล้ว มันมาแล้ว Wizard เร็ว วิ่งไปพี่ตูน เร็ว มันกำลังจะตี เรายังตั้งตัวไม่ได้เลย อย่าเพิ่งรีบ ขอไปสองร้อยเก้าสิบ โอ้โห ครึ่งหลอด ครึ่งหลอด แบบนี้ยังไงครับ รอบสองต้องมาแล้ว เอือ ตาย ต่อไหมครับ ต่อไหมครับ อ้าว เรียบร้อยครับ ถอยไปแล้ว ก็บอกแล้วว่าไม่กล้าต่ออยู่แล้วอ่ะ เออ คนมันโหด ไม่กล้าต่อดี ถ้าต่อนานกว่านี้นี่ แห้งหมด ดูศพสามศพนี่ ศพที่เป็นผู้ที่เสียชีวิตไป บุกได้แล้ว พวกนาย บุกได้แล้ว
Archidon, fire!
Archidons Fire ยิงธนูอะไรอีก เฮ้ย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  Wizard จะตาย Wizard จะตาย จุกจุก บึ้ม ต้องเอากำแพงมันออกก่อน บึ้ม ดีมาก กลับไปกาดก่อน แค่นี้ฉันก็พร้อมที่จะตีแล้ว มาแล้ว ไททัน มาได้สวยมาก เดี๋ยวนะ Miner ตายหนึ่งตัว แกต้องชดใช้ เทเม บังอาจฆ่า Miner เหรอ โอ้ อุตส่าห์ซื้อมาตั้ง ร้อยสามสิบห้า เลยนะ พวกแกมันชั่วจริงๆ ต้องไล่คืน สิบเก้า นัดไหม โอ้ ไม่เอาดีกว่า ไม่เอาดีกว่า อืม ความชั่วมันครอบงานมิ้ว อยากเอาคืนไม่เอา เปลืองจริงเลยนะ ไงต่อครับ ไงต่อครับ น่าจะปลุกได้แล้วนะ ปลุกเลย ปลุกเลย ไป แก๊ง แก๊งสายเขียวมาแล้ว วันนี้ข้าจะมาเป็นแชมป์ ข้าไม่ได้มาแพ้ พวกข้าเนี่ยตบพวกนั้นตัวละนาทีครึ่งกันหมดเลย อย่างแรกก็เหยียบ ปุ้ง วิ่งเข้าไปข้างใน แล้วก็ทุบอาร์เชดอนข้างใน แตกสาม สวยพี่สวยตีหลังไปอีกหนึ่งที อ่าฮะ ตาย เข้าไปให้ดูโดนลุมแบงแยงเดดสวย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  เข้าเข้าตีตี ปึ้ง ปึ้งโอ้รัวเหลือเกินดูเลขหนึ่งนั่นสิโอ้ ช่างรัวเหลือเกินปัง ตบเรียบร้อยเกมเอ้าเรียบร้อย เร็วมากเลยครับพี่น้องสี่นาทีเออถึงเวลารอบชิงชนะเลิศ เริ่มต้นด้วยโอ้โห งามไส้ เราก็เริ่มกันง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ ว้าว เยี่ยมจริง เนี่ยจะได้ใช้อาร์เชดอนหน่อยเพราะว่า ตัวนี้อาจจะได้ใช้ เอาสเปียตันมาก่อนเป็นที่ตั้งของหมู่บ้าน เผื่อมันบุกมาต้นต้นเกมเราจะได้รอดลืมบอกไปถ้าใส่อันนี้แล้วจะได้เงินเพิ่มถ้าเล่นคอมโบนะ ถ้ามันเป็นเซตเนี่ยไอ้พวกนี่ไอ้พวกที่มันมันคืออะไรนะ กระเป๋าแบรนด์เนมเหรอไม่ไม่ไม่รู้อะ เออยังไงก็เถอะช่างมันก่อนเราถึงเวลาไปป่วนต้นเกมแล้วเพราะเราวิ่งเร็วมากๆ สวัสดีเอาหอกไปกินหนึ่งทีไหมหัวแตกวู้สวย สวยจริงๆเลยเอาหอกไปปาใส่หัวเขาแล้วก็วิ่งกลับมา สนุกเลยสนุกขนาดนี้ ขอกลับไปเก็บหอกก่อนปักมาแล้วหอกมาแล้วเอาไปปาใหม่เป็นวัฏจักรอุบาทวงจรอุ้ยมันมีอาร์เคดอนนะไม่เอาดีกว่า เราต้องคราฟอาร์เคดอนไปดูตัวกับมันนะตัวตัวมาต้องเพิ่มแล้ว เราจะเอาอาร์เคดอนไปสองตัวเอาไปยิงหัวมัน อาชาไปเลยไปเลย ไปตบมัน ยิงธนูมาไม่เข้าหรอกเช็ดการ์ดโอ้โหสองไอ้แปด หลบหลบจุกอะจุกเข้าใจไหม ปังปังปังหัวแตกไปซะโป้ง ยิงไมเนอร์มันให้ตาย ยิงให้ตายให้หมดเลยเอามันให้หมดให้เกลี้ยงอย่าให้เหลือ โอ้โหไม่น่าเลยกาดต่อดีกว่า เฮ้อ how to ทำลายล้างพวกพ้องของมันให้ตายให้หมด เออมันมีมันมีสเปียร์ตันแล้วถอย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 อือหือกาดก่อน กาดหลังนะมันโดมัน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 ไม่เข้าด้วยนะงงมาก การป้องกันข้างหลังนี่มันเป็นอะไรที่ หอกไปหนึ่งทีหอกไม้ไม่เข้าหัวได้ไงนี่ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ยเรียบร้อย เปลี่ยนตัวดัน เปลี่ยนตัวดัน ตัวนี้มันดันไม่ไหวนี่ เออ ไปเลย หอกสายฟ้า เอ็กเทมเปสบัสเตอร์ ไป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  เอามัน เอามันให้เกลี้ยง มันไม่เหลืออะไร จะหนีเหรอ เดี๋ยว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  โอ้ เซ็ง มา ยืนกันเลย เฮ้อ ต้องเอาวิสาแล้วล่ะตอนนี้ เฮ้ย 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 ร้อน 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 โอ้ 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 เดด ขี้โกง แก ขี้โกง ขี้โกงจริง มันล่อเอาตามมาเล่นเลยเว้ย เราก็มีเหมือนกันนะ ตั้งเก้าอันเนี่ย แต่เราก็ไม่ใช้ ก็มันไม่เคยได้เข้ามาใกล้ไงล่ะ เออ ขอเก็บหอกก่อน ต้องมีหอกตัว เอาไว้ปาใส่หัวมัน โอ้โห เสียดายนะ ที่นายนะได้เสียพลอาร์ชดอนไปหมดแล้ว แบบนี้ฉันก็ทำอะไรได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม ถึงเวลาเตรียมตัวบุก อืม อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เปลี่ยนเปลี่ยนตัวตัว งงงงจะทำอะไรครับเนี่ย ต้องการวิสาทเพิ่มอีกสักตัว ใช่แล้ว ป้อง ปัง เอาเงินมา ช่วยกันเพื่อน ช่วยกันขุดทอง มาแล้ว เอาอีกสัก เอา เอาไททันมาหนึ่งตัวแล้วก็ตีเลย เราจะจบเลย เราจะไม่รอมันอีกแล้ว ไม่รออีกต่อไป หรือว่าจะเล่นปีศาจล้วนก็ได้ แต่ว่าแบบนั้นมันจะตูดเกินไป อือหือ ถ้าบอทมันเล่นวิสาจล้วนเนี่ยคือแบบคิดหนักเลย ต้องเอาวิสาจล้วนมาเจอกันเอง มันจะได้รู้เลย ถ้าเล่นวิสาจเนี่ยสเปียร์ตันมันก็จะแพ้ทางมาก เพราะว่า โดนบึ้ม โดนบึ้ม ก็คือเอามาอะไรจะครับ ไททันได้ ได้แล้ว เฮ้อ เล่นสเปียร์ตันเยอะขนาดนั้นน่ะ นายคิดว่าจะชนะสูตรนี้อย่างนั้นเหรอ บอกเลยสเปียร์ตันแกแห้งแน่ๆ เออ เจอวิสาจไปสองตัวเนี่ย เจ็บหนักเลย By the power
Attack.
เออ แกคิดว่าแกจะชนะงั้นเหรอ ไม่ ฉันน่ะพร้อมบุก เสมอ ครับ เออ สเปียร์ตันไม่รอด้วย เผื่อตาย เพื่อมันมีวิสาด้วย โอ้ย มันมีตัววิสาฮิวเลือด มันสายไปแล้วล่ะ มันสายไปแล้วล่ะ แกน่าจะเอามาตอนต้นเกมนะ ถ้ามาต้นเกมอ่ะ ฉันแพ้แน่ๆ แต่ว่าแกคิดผิดแล้วที่เอามาทีหลัง เฮ้อ แทนที่จะยืนหยัดต่อสู้กับรอกำลังเสริมแบบนี้นะ มันไม่ชนะหรอกนะ ปัง คนถีบนี่กระเด็นไปนู่นเลย หน้าปากซอย ต้องใส่เพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง ไม่ต้องรอแล้วมั้ง เกมแล้วเรียบร้อย โอ้โห ก็มันปกติ ก็ใช่มันปกติ ก็เลยชนะง่ายๆเลยอ่ะ ก็เป็นการรีวิว skin ไง ไม่ต้องเล่นยากมากหรอก เล่นยากมากเดี๋ยวนานอีก โอเคนะครับผม เออ คนที่ชนะก็คือวอร์มัชชันเอง คุณชนะโหมดปกติ โดยใช้ Account Magic Q มงกุฎได้ สามสิบหก มงกุฎ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้วอร์มัชชาขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ